กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกระต่ายกระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้วิอยู่กับแทนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดชโยวรวิหารนะคะ ระหว่างนี้ก็คือ มาทำกับเพื่อน ก็คือเพื่อนยังไม่มา ก็ต้องไปกินข้าวรอเพื่อนที่ตลาดเทศบาลนะคะ ตำบลชโยจังหวัดอ่างทองค่ะ นี่ก็คือแพรรี่นะคะ นี่ก็ต้องไปกินข้าวก่อนเนาะ พาสู่ตลาดเลยไปที่แรก นี้นะคะ เราก็มารอหนุ่มโยกนะคะ นี่ มาแล้วหนึ่งหนุ่มโยกไง สวัสดีกันขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ลำแข่งเขาสิไปลำสิ ไม่ได้อะไป
ไม่ไหว หาข้าวกินก่อน
หาข้าวกินก่อนเนาะข้าวเช้าไม่ได้กินกันเลย ตอนนี้ก็เวลากี่โมงนะแพร
9:13
9:13นะคะ ก็หาข้าวกินหนึ่งแต่ไปหาข้าวกินก่อน
มาชโยต้องกินอะไรคะ
ต้องผัดไทยปะไทยที่ชื่อชนะเลิศก็คือยืนหนึ่งอยู่แล้วในอ่างทอง
ไข่เยอะมาก
จุกจุกมีทุกอย่าง
ปลาอะไรปลาอะไร
อะไรก็มี
เออเขาถามว่าปลาอะไรอ่ะประยุทธ์เปล่า
อุ๊ยประยุทธ์ไม่หารไม่หารนะ อันนี้คือไม่หารนะคะ
ขออยากแบนช่องนี้ค่ะ
นี่ค่ะอันนี้คือผัดไทยวัชโยใช่ไหมคะหนูขอทานด้วยค่ะ พี่มีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะ
มีผัดไทยกุ้งสด แล้วก็อาหารตามสั่งมีหลายอย่าง
โอเคค่ะงั้นหนูก็เอาผัดไทยกี่ที่นะ เอาผัดไทยสี่ที่ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ บรรยากาศร้านนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ
ร้านนี้นะคะก็มีกับข้าวเยอะเหมือนกัน มีอาหารตามสั่งด้วย แต่ว่ายืนหนึ่งเราก็ต้องมากินผัดไทยป้าชโยอ่ะ
ได้สุดเนื้ออยู่กับป้าแมวนะคะ เป็นคนผัดผัดไทยร้านนี้นะคะ ที่ชนะเลิศนะคะจะถามป้าแมวว่าทำไมถึงได้ชนะเลิศแล้วก็มีเคล็ดลับยังไงบ้างคะ
อ๋อที่นี่ก็คือเราทำด้วย คือเราผัดกุ้งเนี่ยผัดสดๆเลยเราไม่ได้ผัดไว้ใช่ไหมล่ะเราเอากุ้งไปใหม่ๆคือน้ำกุ้งมันจะออกไปในเส้นเราผัดลงไปกับเส้นเลยแล้วรสชาติเราก็ปรุงสดเราไม่มีน้ำอะไรทั้งสิ้นคือเราปรุงใหม่ๆคือว่าจานต่อจานสองจานก็แค่สองจานเราผัดรสชาติมันจะเข้มข้น
ก็คือ
และการที่เราได้มาก็คือว่าเขาเป็นคนชิมรสชาติมันต้องใช้ได้คือโอเคเราไม่ต้องไปปรุงใหม่เลยรสชาติมันเข้มข้นอย่างที่หนูทานนี่แหละลูก
อะไรถึงเชื่อแล้วป้าแล้วตอนแข่งขันเนี่ยป้ากดดันไหมป้าคือว่ายากไหมที่ร้านที่มาแข่งขันเนี่ยที่วัดชโยอะค่ะ
จ้า ก็หลายร้านนะลูกประมาณ20กว่าร้านที่เขาจัดนะก็แล้วแต่การปรุงรสชาติเนี่ยมันไม่เหมือนกันเขาจะมีกรรมการคอยชิมคอยอะไร เราจะได้ดีตรงคือว่ารสชาติเราดี
ค่ะก็คือถ้าอยากกินไทยอร่อยๆวัชโยก็คือร้านนี้คือยืนหนึ่ง
ร้านเจ๊แมวไทยไทยจ้ะ
ร้านเจ๊แมวคือยืนหนึ่งเลยค่ะขอพิกัดร้านด้วยค่ะอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่ ในวัดชโยเลยลูกวัดชโย อยู่ที่ติดกับ วิหารวัดชโยเลย เป็นตลาดต้องชมของเขตชโย แล้วจะเราก็ เป็นที่ชื่นชมที่นี่ใครมาที่วัดชโยจะต้องมาทานผัดไทยลูกมันเป็นผัดไทยที่ว่า เป็นใครมาที่วัดชโยต้องมาทานผัดไทยอร่อยเพราะที่นี่เป็นขึ้นชื่อเป็น
ไม่มาก็ถือว่าถึงโมชิโยนะคะคือถ้าไม่มาคือไม่ได้
ใช่ถ้ามาถึงวัดชโยต้องมาทาน
อร่อยจริงไม่เถียง
อร่อยจริงไม่เถียงอันนี้เลย
ผัดไทย
ใช่
จ้า
อร่อยจริงไม่
การันตีได้ลูกอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณลูก
Baby, take my hand. I want you to be my husband.
ตอนนี้นะคะเราก
หมดฟุ้งฟิ้งเลยนะ
็
อืม
ไปตั้งฟุ้งฟิ้ง
กินข้าวเสร็จแล้วเนาะก็มาเดินตลาดกันแป๊บหนึ่งเนาะเดินกับเพื่อนๆนะคะอยู่กันครบเลย
อยู่กันครบแต่ขาดอีก
ซื้ออะไรอ่ะ
มึง อันนี้คือแปลกมาก มันคือเขาเรียกว่าอะไรคะ บอลเพชร ปอระเพ็ดคือมันขมแต่ว่าอันนี้คือมันหวาน
ต้องซื้อเลยป่ะแพร
ใช่
ก็คือแบบ
ลองมันหวานมาก
ไหนอะกล้องไม่โฟกัส
โฟกัสหน้ามึงอ่ะ
โหนั่งสวยอะ
กินนะกินหนึ่งโชว์กินดิ อมไม้หนึ่ง
อืม
เป็นไง
มันหวานจริงๆลอง
หวานจริงหวาน หวานลูกกูไม่แดกวันละเพชรไม่เอาไม่ชอบกูเข็ดแล้วตั้งแต่ไปค่ายอ่ะไปค่ายทหารกูเข็ดแล้วเยอะไม่เอาอะ
ลองกิน
ตอนนี้นะคะเราก็จะเข้าไปไหว้พระใน วิหารนะคะวัดชัยโยนะคะวรวิหารของเรานะคะ
แมน
ทุกคนตอนนี้เราก็จะมาซื้อดอกไม้ที่เรา ซื้อของ
นะคะตอนนี้ก็กำลังเข้าไปไหว้พระนะคะได้มาแล้วคนละดอกนะคะ
หลายดอกเลย
คือเรากดจุดที่จุดเทียนนะคะ เราเหลือทองอยู่แผ่นหนึ่งนะคะเราจะไปแปะไว้ที่วิหารกันนะคะตามมาเลย คือเนาะ ก็คือแบบว่าต้องทำบุญให้ถึงจะกินขนมฝักบัวเล็กนะคะนี่คนทำค่ะ นี่ยอดแล้วหนึ่ง หยิบเลยหมดถาดลูก
เฮ้ย
หมดถาดได้ไหมคะพี่
เขามอง เอาเลยจ้า
เอาเลยได้หมด
เขาบอกแล้วเขาบอกแล้ว
ตามแรงศรัทธานะคะใส่กี่บาทก็ได้นะคะ
เฮ้ยผิดแล้วผิดแล้ว
แพ้ในบาปเนาะ
คนหิวไม่ผิด
เออกินโชว์หนึ่งคำ หนึ่งยกหนึ่งคำค่ะลูก
ไม่มือเต็ม
มือเต็ม น่าสงสารไปหาที่กินก่อนไป ตอนนี้นะคะเราก็ถึงรถแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อกันที่บ้านหุ่นเหล็กใช่ไหมแพรรี่
ใช่ เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ กับน็อตที่เป็นช็อกโกแลต เออ บ้านหุ่นเหล็กสุดปังนะคะ รถเยอะมาก
นี่นะคะตอนนี้เราก็อยู่บ้านหุ่นเหล็กค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่
นี่ทุกคนหุ่นเหล็กเยอะมากค่ะ นี่ เยอะแบบไม่ไหวแล้ว ก็คืออยากถ่ายแต่ข้างหน้านะทุกคนแต่มันร้อนมากก็เลยมาถ่ายข้างในก่อน ยังไม่รู้ว่าวันนี้คนเยอะหรือคนน้อยแต่ว่า ยงเหมือนว่าจะเห็นคนเยอะเหมือนกันนะวันนี้ เราก็จะมาถ่ายข้างในก่อนนะคะ ไล่เดินไปเฮ้ยในนี้แบบมืด
แพ้ก็ต้องกี่ชั่วโมงบ้าง
ก็คือจะมืด
มันจะมืด
อันนี้ก็คือใช่ เขาจะแบบว่าเป็นโชว์หุ่นเหล็กนะข้างในแล้วก็เปิดไฟสวยมาก นี่ไงโรที่สุด อันนี้ก็คือเป็น หุ่นที่เป็นตัวร้ายนี่ ตัวร้ายตัวแรกปะ ตัวร้ายตัวแรก หรือว่าไม่รู้อ่ะจำไม่ได้อ่ะแต่แบบอุ้ยทุกคนคือเสียงเพลงแบบได้ป่ะคะ
ทำไมเขาของ
นี่ถ้าขยับได้นี่วิ่งเลยนะคะก็คือไม่พูดอะไรมาก
ก็คือใครที่ตามแต่ที่แบบอยากได้แต่ว่าพี่โอ ไป รู้ใช่ไหม วงการติดศูนย์บัญชีอันดับหนึ่งอ่ะใครเขายืนหนึ่ง กูค่ะ กู
Come on, everybody, get ready now. Get ready now. Get ready now.
น็อตและประโยคช็อกโกแลตอันเนี้ย
นี่
นี่
นี่นะคะ นี่เราก็จะมีอะไรอ่ะ นี่หนึ่ง นี่แล้วก็นี่ ก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน แล้วก็
ได้เยอะมากเท่าไหร่นะโยกร้อยเท่าไหร่นะ
159 บาท
159 บาท
ใช่ซื้อแบบนี้คุ้มกว่าซื้อแยกเนาะแล้วก็เป็นของฝากได้ด้วย
คุ้มมาก
จริง มันจะเป็น signature ของที่นี่เลย ยกให้เป็น signature เพราะว่า ก๋วยเตี๋ยวยกอิ่มแล้วจากที่ที่แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวคือไปกินเพราะอะไรคะอิ่มแล้วนะคะ
ใช่
อิ่มแล้วจากผัดไทยโยชิโยนะ
เนาะ เราจะเอาไหนมากินเดียว
อันนี้ก็ได้อ่ะ
อันไหนอะ
อันหนึ่งอันไหนอันนี้หยิบมาอันหนึ่ง
กินน็อตเหรอ เนี่ย
นี่
น็อตมีสองตัว นี่ ยกลืมไปว่ายกเพิ่งเปลี่ยนเหล็กมาทุกคน กัดไม่ได้
เพิ่งเปลี่ยนเหล็ก งะเอ้ยแทบเป็นกระดูกเลยอะ
ปวดเลยทุกคนปวดเลย
ดังป๊อป
ปากทุกคนมันต้องแช่แข็งไงเพราะว่าไม่งั้นมันจะละลาย นะคะ
เนี่ยโอเคค่ะ ก็คือ จะมีคนกลับบ้านแล้วหนึ่งคนก็คือหลงโยกนะคะกลับบ้านแล้วบ๊ายบายหลงโยกบ๊ายบายจุ๊บๆก่อน
ได้ทุกคน เดี๋ยวไปเจอกับอีกคนตอนคืนโคตรเด็ดอ่ะคนเนี้ย
น้องแพมเนาะน้องแพมมี่
ใช่สวย สวยมาก
สวยสุดแย่งซีน
ใช่ ใช่แย่งซีนหยกเลยหยกเลยถ่ายเป็นเลย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วัดขุนอินทประมูลนะคะก็คือตอนกลางวันคือภาพตัดมากก็คือไม่ไหวแล้ว
โบสุดท้ายมาแล้ว
นี่น้องแพมมี่ค่ะ ดาราสวยสุดต้องยืนหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยสะดุด
คนเยอะมาก อะไรคือดำและแดง
คนเยอะมากนะคะ และยุงก็เยอะมากเหมือนกัน
อะไรคือดำ
ยุงคือแบบว่า
ต้องมีเสื้อแขนยาวนะ เพราะว่ายุงเยอะมาก
ไหนเสื้อแขนยาวมึง
กูทอดกับใต้
เดี๋ยวมีเสื้อแขนยาวได้ยุงเยอะมาก
โชว์หมื่นแล้วมึงบอกยุงเยอะมากเลยมึงอะ
ยุง
ก็คือเสื้อแขนยาว
บอกว่าต้องมีเสื้อ
อ่ะ หิวก็ไปหาอะไรกินกันมึง
เอาอีกแล้วลำอีกแล้ว
มาลำนี่อีกแล้วว่ะ
มึงเมื่อเช้ากูว่ากูเจอเขาที่วัชโยป่ะ
มึง ก็คือต้องตัดภาพปะ ต้องตัดภาพไปที่ตอนเช้านะคะโยกช่วยแปะทีนะคะตอนเช้าเป็นยังไงปึ๊บ
ลำอีกแล้วไม่มีตังค์จะให้แล้ว
มาลำอีกแล้ว ลำเก่ง
ลำอีกแล้ว
อะไรดีค่ะลูกชุบ นี่ลูกก็2 บาทนะคะว่าขุนอินทประมูลนะคะคืนพวกนี้คือสุดท้ายแล้ว
อันนี้เป็นเสื้ออะไรรู้ไหม
พี่แพมเดินคันทางมันแห้งหัก
ทำไมอ่ะ
เหมือนไฟหนึ่ง
เหมือนไซส์หนึ่ง แล้วของเยอะจริงนะทุกคน
คนอิ่ม
แล้วแบบ
นั่งเว้ย
มันร้อนอะดูดิ หน้าม้าเป็นเส้นเลย
น้องแพรรี่พูดอะไรหน่อยสิคะ
อยากกลับบ้าน
ง่วงหนึ่ง
ก็ใช้เวลาประมาณลำมาที่นี่นะคะทุกคนจะ2
ตอนนี้
ทุ่มแล้ว
ก็คือกว่าจะมากันกว่าจะรวมกันก็คือเยอะตอนนี้นะคะเราก็
อุ้ยคนเมินอ่ะได้
กำลังจะถึงนะคะหลัง ถึงหน้าองค์พระอาจจะถึงพระนอนแล้วก็คือ
คนเยอะมาก
เยอะจริงและร้อนมากด้วยยุงเยอะด้วยสเปรย์ต้องเข้า
ใช่ใช่ตรงนั้นอ่ะเยอะจริง
นะคะเราถึงแล้วนะคะเรากำลังเดินไปหน้าพระนะต้องถอดรองเท้าก่อน
ใช่ถอดรองเท้าไว้ตรงไหน
อุ้ยแต่ผู้ชายเยอะ
เดี๋ยวเราไปไหน
รีวิวสิรีวิวสิ
มึงเคยเข้าวัดป่ะถามจริง
เคย
อยากเข้าวัดพวกถามเสียตังค์ป่ะ
<laughs> เดี๋ยวตังเป้าเข้าวัด
ฮะ
นี่วัดแต่ไม่ใช่บ้านหุ่นเหล็ก
ข้างหน้าเออเดี๋ยวต้องไปสรุปตรงนู้น ใส่ไหมกับคนนี้เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ไหวเออ
ทางเขา
ต้องรีวิวแล้วว่าแพมรีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
เขาจะถ่ายรูปกัน อยู่แล้วคน โอเค
แพมมีอ่ะ
แล้วก็จะไปไหว้พระกันนะทุกคน
นี่สายบุญ
<laughs>
นอนวัดขุนอินทร์นะคะ คนบ้าไม่ไหวแล้วหนึ่ง แต่ก็รวบรวมแล้ว ต้องซื้อแต่คือคนเยอะมาก
ต้องซื้อดอกไม้
ตักใจเลยมาที่นี่ยุงเยอะมากคือไม่ไหวร้อนด้วยยุงเยอะด้วย
ซอฟเฟลต้องเข้าแล้วดู
ซอฟเฟลต้องเข้าจากใจเลยยุงเยอะมากค่ะ
หน้าม้าแบบ ไม่
Clap. Yo.